ท้องผูกถ่ายลำบากนะครับ 3-4 วันถ่ายทีหรือบางคนแบบเป็นอาทิตย์กว่าจะถ่ายนะฮะสวัสดีครับผมนายแพทย์วัสสานะครับหรือหมอฟุกนะครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีลดอาการท้องผูกที่เราสามารถทำเองได้อย่างแรกเลยนะครับที่เรารู้กันอยู่แล้วคือทานผักผลไม้เยอะๆหรือทานอาหารที่มีไฟเบอร์สูงบางทีเราทานข้าวผัดกะเพราเนี่ยก็จะมีผักอยู่นิดเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยวันหนึ่งเราควรจะหาทานสลัดสักมื้อนึงถ้าหาผักทานไม่ได้จริงๆเนี่ยก็แนะนำให้ทานอาหารที่มีไฟเบอร์สูงเช่นพวกข้าวกล้องขนมปังโฮลวีตหรือว่าธัญพืชหรือถั่วต่างๆเนี่ยก็จะมีไฟเบอร์เยอะพอสมควรอย่างที่ 2 ดื่มน้ำเยอะๆเพราะว่าร่างกายเราประกอบไปด้วยน้ำดังนั้นถ้าเราดื่มน้ำน้อยเนี่ยร่างกายเราจะไปดูดน้ำกลับจากอาหารมื้ออาหารที่เราทานเข้าไปแล้วก็ไปดูดน้ำกลับจากบริเวณลำไส้ใหญ่ด้วยนะครับซึ่งจะทำให้อุจจาระที่ตกค้างในลำไส้เนี่ยมันแข็งอย่างที่ 3 ปกติแล้วเนี่ยเราจะปวดถ่ายตอนตื่นนอนตอนเช้าหรือไม่ก็หลังทานอาหารเช้าดังนั้นนะครับควรจะทานอาหารเช้าให้ตรงเวลาถ้าใครไม่ค่อยทานอาหารเช้าเนี่ยจะไม่ค่อยถ่ายละเพราะว่ามันไม่มีตัวไปกระตุ้นอย่างที่4นะครับแนะนำให้ออกกำลังกายตอนเช้านะครับเพราะว่าเวลาเราไปวิ่งตอนเช้าเนี่ยทำให้ลำไส้เราขยับเคลื่อนตัวนะครับทำให้เกิดการปวดถ่ายอย่างที่5นะครับให้ฝึกนั่งถ่ายตอนเช้าวันละประมาณ 10-15 นาทีนะครับฝึกนั่งอย่างนี้ทุกๆวันทุกๆวันให้ร่างกายเคยชินนะครับอย่างที่ 6 ท่าในการนั่งถ่ายก็สำคัญสำหรับบางคนที่รู้สึกว่าท่านั่งมีปัญหานะครับให้หามานั่งเตี้ยๆมาลองขาเพราะฉะนั้นจะทำให้เข่าเราชันขึ้นอีกนิดนึงจะให้มุมในการขับถ่ายดีขึ้นนะครับแล้วก็ถ่ายง่ายขึ้นด้วยปัจจุบันนี้นะครับจะมีตัวช่วยในเรื่องของการขับถ่ายเยอะแยะเลยนะครับตามท้องตลาดส่วนถ้าใครจะทานพวกอาหารเสริมนะครับก็แนะนำให้ทานตัวที่แบบว่าผลิตจากธรรมชาติต้องมีเลขอย.ชัดเจนนะครับเลือกทานที่ปลอดภัยกับเราทานต่อเนื่องนานๆเนี่ยจะได้ไม่มีผลกับร่างกาย